วันนี้เราจะไปหาดใหญ่กันครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก BMW Millennium Auto หาดใหญ่นะครับ เชิญเราไปร่วมทริปนะครับสั้นๆนะครับระยะทางก็ไม่เกิน100 กิโลครับ ซึ่งคุณ พัศกรนะครับก็หรือน้องไว้นะครับก็จะเป็นสตาฟในการนำพาพวกเรานะครับ ไป รับประทานอาหารว่างกันนะครับ ระยะทางก็ใกล้ๆครับไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็มีทีมงานสตาฟ ก็น้องนู ก็ไปด้วยนะครับเพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศนี่ก็คือคุณเพชรนะครับ น้องเพชรนี้ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สุดยอดนะครับ โอ้สองคนนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อถ้าของพี่สิงห์ก็ไม่ต้องถามของพี่สิงห์ก็เกิน200ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวการบอกว่าในส่วนของเส้นทางเนี่ยเดี๋ยวไว้จะไป
ครับและมาถึงตอนนี้ก็ได้เวลานะครับที่ล้อเราจะหมุนนะครับเพื่อที่จะออกไป หาเส้นทางใหม่ๆนะครับ เส้นทางนี้นะครับที่เราจะไปเนี่ยก็ ผมเองก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ แต่ น้องไว้นะครับเขารู้พื้นที่นะครับ ก็จะพาไป นะฮะ เดี๋ยวเราตามน้องไว้ไปเลยนะ ที่ขับรถนำหน้าผมคือน้องเพชรนะครับคัน ที่ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับที่ผมบอกว่าจะเล่าให้ฟังคนนี้เป็นคนที่ มี skill ในการขับรถที่ดีมากนะครับ ดูจากการ เลี้ยวหัวรถที่หน้าบริษัทแล้ว ขับค่อนข้างมีความมั่นใจสูงครับขับดีนะ skill ดีครับ ตอนนี้เราก็มาติดไฟแดงที่สี่แยกโรงเรียนวิทยาคารนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาทางเส้น สี่เขาเรียกอะไรนะครับ ทางโรงเรียนวิทยาคารนะครับ แล้วก็มันเป็น สายเมนไฟฟ้าตรงนี้แล้วเรามาตัดเข้าเส้นในเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ เส้นนี้จะเป็นเส้น ธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ เป็นเนินเขา แล้วก็ ต้นไม้นี่ร่มเย็นนะครับ ไม่ร้อนมากด้วยครับ ขับสบายนะครับ แต่โค้งเยอะนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วพอประมาณนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขับกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะฮะ นี่ครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปออกที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับนี่ก็ตามกันไป นะครับ ทุกคนก็ขับรถด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ สองข้างทางนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นสวนยาง นะครับ นี่ก็จะขึ้นเนินนะนี่ เป็นเส้นเนินนิดนึงตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามมาก ท้องฟ้าวันนี้อากาศดีมากนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเส้นข้างในเนี่ยก็จะมีบ้านคนนะครับที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ ขับสบาย นะครับ เรามาชมธรรมชาติ ก็ถือว่า ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ในอำเภอหาดใหญ่นะครับ ยังมี ถนนเส้นแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยได้เข้าไปขับรถเล่นกันนะครับ แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยนะครับ ไม่มีรถสวน เส้นเงียบๆดีนะครับ เป็นถนนที่ไม่ค่อยมี รถสัญจรมาก สักเท่าไหร่นะครับ เป็นนี่เป็นเนินขึ้นไปแล้วนะครับ สองข้างทางนี้ก็จะเป็นเห็นภูเขาด้วยนะครับ เป็นเนินเขา ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ อุทยานวิทยาศาสตร์มอนะครับ ขึ้นมาบนเนินนะครับ แล้วก็มาหาที่จอดรถกัน ครับ ก็เนี่ยทางขวานี้ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะครับ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้นะครับ ก็จะเขาก็ เขาเรียกว่าจะเป็นสถานที่จัดงานสัมมนาประชุมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ นะฮะที่สร้างศูนย์นี้มาก็เพื่อรองรับสิ่งนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าเป็นตา ของอำเภอหาดใหญ่นั่นเองครับ ซึ่งเป็น ศูนย์ที่ ออกห่างมาจากมอนะครับ ซึ่งจะทำให้เส้นทางประตู108เนี่ย จะทำให้รถไม่ติดนั่นเองตรงนี้ครับ นะฮะพื้นที่กว้างมากนะครับ ก็คือเขาทั้งลูกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในจะสวยสักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ อุทยานวิทยาศาสตร์ โอ้ ข้างในสบายเลย นี่เขาโอ้โหนี่เขาเปิดแอร์ด้วยนะ โอ้ต้องไปข้างบน เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน กลางด้วยนะครับ เห็นไหม สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ครับลูก ลุงไม่เคยมาเลยเนี่ย ลุงเคยมาแต่คาสิโนที่เกนติ้ง มันอยู่แค่เกนติ้งเลยเว้ย นี่คุณเพชรนะครับนี่ครับ ก็ สั่งเครื่องดื่มได้ไหม คุณตีสวัสดีครับเอ้ยนี่ครับสวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอไว้ครับนี่ครับ
มาขี่กับพี่สิงห์ครั้งแรกเลย
สวัสดีครับ
พี่สิงห์ยิกตามหลังเลยครับ
ไม่ผมพยายามเก็บวิดีโอไว้
กดดันมากเลยครับ อ๋อ
ผมจะทำวิดีโอส่งมาในกลุ่ม
อ๋อครับพี่ สุดยอดเลยครับพี่สิงห์
หลังจากที่เรารับประทานของว่างกันแล้วนะครับแล้วก็ ไปอวดโฉมนะครับความเซ็กซี่ของเรานะครับถ่ายรูปกัน นะครับตามจุดต่างๆบริเวณฮอนะครับ ก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับลมแรง ลมเย็นดีนะครับ นะฮะนี่ก็คนรูปหล่อนะครับยืนกลางมืออยู่นี่ก็น้องเขาอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็น ทีมงานที่มาทุกคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ประทับใจนะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึง นะฮะ BMW นะครับมอเตอร์ลาดหาดใหญ่ด้วยนะครับ ที่ นะสนับสนุนโครงการนี้นะครับให้เรามานั่ง รวมกลุ่มกันนะครับสังสรรค์พูดคุยกันนะครับ หัวใจเดียวกันนะครับก็คือชอบธรรมชาติสายลมและแสงแดดนั่นเองนะครับ และหลังจากที่เรารับประทานของว่างเสร็จนะครับเราก็ ออกมานะครับก็ น้องเพชรนะครับก็ชวนนะครับ นะฮะ คือในกลุ่มเรานี่คือประเภทเขาเรียกว่าอยู่สบายๆไม่ได้ครับอยู่สงบสุขไม่ได้ต้องหาอะไรทำให้มันตื่นเต้นนะครับเขาก็ชวนผมนะครับแล้วก็ทีมงาน นะครับ หลายคันเหมือนกันนะครับไปกันก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ที่ไปก็มีประมาณ 2-3 คันนะครับก็ขึ้นไปนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ควนคานหลาวนะครับโอ้โห ขึ้นไปนี่ ผมนี่ขาสั่นดิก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 เลยนะโอ้โห สูงจริงๆนะครับแล้วก็อันตรายด้วย ก็ขอบอกพี่น้องชาว biker นะครับว่า ถ้านอกจากรถ touring หรือว่าเป็นรถเล็กเวฟอะไรอย่างเงี้ยครับยี่ห้ออื่นนะครับที่เป็น cruiser เนี่ยผมไม่แนะนำให้ขึ้นเลยนะครับมี อุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมรู้ครับเพราะว่าดูจากที่เป็นทางโค้งแล้วอันตรายครับ มีโอกาสหลุดแล้วก็ตกเหวได้นะครับตรงนี้ นะครับ ควนคานหลาวนี้ต้องขึ้น มันไม่ใช่จุดที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เลยควน คานหลาวไปนะครับอีกประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับตรงหัวโค้งเนี่ยมันก็จะมีบ้านจัดสรรอยู่ตรงนั้นก็จะเป็น <coughs> ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นพระพุทธรูปนะครับ องค์สีทองอยู่ด้านบนยอดเขาเลยนะครับอยู่บนสันเขาเลย ที่คุณเพชรพาผมไปนะครับ แกก็คง รักผมมากครับอยากผมพาผมไปครับ <laughs> แล้วก็โอเคก็มีโอกาสได้เที่ยวก็สนุกดีครับตื่นเต้นดีครับ ไม่เคยเจอก็ต้องเจออย่างเงี้ยสนุกดีครับ มันดีเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณ นะฮะน้องเพชรด้วยนะครับแล้วก็คุณตีเสียดายนะไม่ได้ไปด้วยนะครับแกก็ไปธุระนะครับแล้วก็มีทีมงานอีกหลายคนที่ไม่ได้ไปนะครับ น้องนูนนี่ก็เก่งมากนะครับพารถไฟฟ้าขึ้นบนเขา <laughs> สุดยอดสุดยอดจริงครับ เนี่ยพอตอนขึ้นมานะครับพอมา มีความรู้สึกว่าเราได้มาเห็นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ เป็นเส้นทางที่ เราเนี่ยขึ้นมาได้นะครับถือว่าโอเคนะครับก็ผมว่าไม่ธรรมดานะครับคือแบบ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็ตื่นเต้นด้วยครับเพราะว่าตรงขวามือทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาผมเนี่ย เขาก็จะเป็นแปลง เหมือนกับปลูกพืชอะไรสักอย่างนะครับและเป็นขั้นบันไดลงไปนะครับค่อนข้างสูงมากนะครับ นะฮะรถถนนเนี่ยก็แคบมากนะครับคือกระบะวิ่งได้สวนกันนะครับคือรถต้องจอดนะครับ คือถ้ามีรถยนต์สวนมาเนี่ยคือต้องจอดนะครับวิ่งไม่ได้ถนนค่อนข้างแคบมากนะครับ แต่ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่ ชวนเราออกมานะครับ พิชิตถนน เขาเรียกว่าอะไรครับเส้นทางสายใหม่นะครับตื่นเต้นดีสนุกดีเหมือนกันครับ โอกาสหน้าเราจะ มีแนวโน้มนะครับที่จะพูดคุยกันแล้วก็ อาจจะไปนอกพื้นที่นะครับ เหมือนกับเขาเรียกว่าไปแคมปิ้งครับใช่ไหมฮะไปเข้าแคมป์กันอะไรเงี้ยผมว่า สนุกครับสนุกสนุกเพราะว่าเป็นคอเดียวกันนะครับสนุกมากผมชอบนะครับ โอกาสหน้าผมหวังอย่างยิ่งนะครับจะมีโอกาสเจอกันทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็มี เจ้าหนูตัวเล็กๆ2ตัวไปด้วยนะครับน่ารักมากนะครับมี fighting กับผมด้วยชนมือกันด้วยโอ้น่ารักมาก นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับจะให้ดูว่าจุดเช็คอินมันอันตรายตรงไหนนะครับ ครับ นี่ครับทางขวามือผมนี่ก็คือเป็น เขาน่าจะทำปลูกอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเป็นขั้นบันไดลงไปตรงนี้เป็นสันเขานะครับค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแล้วก็ชันด้วย นะครับเนี่ยตรงนี้สวยมากนะครับแล้วก็ กำลังจะขึ้นไป ข้างบนนะครับตอนนี้ก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าชันมากนะครับแต่เลยจากตรงนี้ไปประมาณสัก200เมตรเนี่ยอันนี้เริ่มของแท้แล้วครับแล้วก็ถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปูนนะครับแต่ว่าจะมี ทรายกรวดนะที่เป็นหินลอยนะครับต้องใช้ความระมัดระวังในการขับสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ทางนี้ค่อนข้างลื่นนะครับเพราะว่ามีทรายด้วยนะครับเนี่ยก็ไต่ระดับขึ้นไปสองข้างทางนี้ก็เป็น สวนยางนะครับมีชาวบ้านอยู่ก็ข้างบนนี้ก็มีไม่กี่หลังนะครับ ที่ผมเห็นนี่ก็มี สองหลังนะครับแต่ ขึ้นไปข้างบนนะครับนี่เป็นทางเริ่มแคบนะครับนี่ทางแคบมากนะครับถ้ารถสวนนี่ก็คือต้องจอดนะครับ อาจจะตกไหลทางได้นะครับนี่ก็ใกล้จะถึงจุดที่ผมบอกแล้วครับว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วครับพอขึ้นมานะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับนี่ไต่ระดับเริ่มความชันนะครับ ผมจะบอกเลยว่าอย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับ ทางซ้ายผมเนี่ยมันก็จะเป็นเหวนะครับ เป็นเหวลึกนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นี่แหละครับตรงเนี้ยอ๋อนี่ยังไม่ใช่ นะครับแต่ก็ค่อนข้างชันเหมือนกันครับสูงครับ เนี่ยครับสูงเนี่ยฝั่งผมนี่เป็นเหวนะครับท่านเห็นไหมฮะเป็นเหวนะครับ แล้วพอขึ้นมานี่แหละครับจุดตรงเนี้ยเป็นหักศอกครับเนี่ย ถ้าใครไม่รู้นะครับพุ่งออกไปข้างนอกเนี่ย อันตรายนะครับตรงนี้ครับเนี่ยแล้วก็ขึ้นนี่ไต่ระดับความสูงขึ้นมาเลยนะครับคือสูงชนิดที่ว่าหัวเนี่ยแบบคือถ้าดูในวิดีโอนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับทุกท่านต้องไปสัมผัสเองดีกว่า แต่ผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นรถ cruiser หรือว่าเป็น แนวรถใหญ่ๆที่เป็น cruiser นะครับผมไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับ รับรองว่าหล่นแน่นอนนะครับร่วงคว่ำแน่นอนครับอันตรายครับ เนี่ยก็ขึ้นมาจนถึงข้างบนสูงสุดเลย นี่ก็ไกลนะฮะข้างบนนี้ นะฮะจะมีองค์พระพุทธรูปนะครับที่เป็นสีทองนะครับอยู่ทางขวามือผมรู้สึกว่าใกล้แล้วครับนี่ชันมากนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ชันนะครับนี่ชันมากนะครับ เนี่ย ผมจะบอกเลยว่าถ้าเป็นรถเล็กเวฟอะไรเนี่ยพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถทัวริงใหญ่ๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะนั่นหน่อยแต่ต้องใช้ความระมัดเนี่ยครับองค์พระอยู่ทางขวามือผม ขึ้นมาตรงนี้ก็ ค่อยนี่มันจุดสูงสุดแล้วนะครับยอดเขาตรงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีครับขึ้นมานะครับได้เห็นได้ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับขอบคุณน้องเพชรนะครับที่ นะครับ นำพามาเที่ยวนะครับใช้ชีวิตแบบสงบสงบไม่ได้นะครับ ต้องมีความตื่นเต้นเนี่ยดูครับถนนก็เป็น เขาเรียกเป็นร่องนะครับเป็นร่องต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เข้าไปนะครับ แต่คุณเพชรเนี่ยขับรถค่อนข้างที่จะมี skill ที่เก่งมากเลยนะครับแบบพลิ้วมากเลยครับ เนี่ยข้างขวามือข้างบนนะที่ต้นไม้ใหญ่ทางขวานั้นเป็นเนินนะครับนั่นนะดูรถกระบะได้ครับนั่นกระบะต้องไถเห็นไหมฮะเห็นไหม เนี่ยต้องไถขึ้นนะครับเป็นเนินทั้งสองข้างเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นร่องลึกลงไป แต่คุณเพชรนี้ขี่รถเหมือนกับง่ายเลยนะครับ skill แกโอ้โหแบบ แน่นอนจริงผมนี่ต้องไปฝึกใหม่นะเนี่ย ไปจอดนะแกหัวเราะล่าเลยครับพาผมขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ขนตูดนี่ลุกเลยครับ นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวพักเหนื่อยคุยกับแกก่อน
ขึ้นมาขาสั่นเลยอ่ะ มีโค้งหักศอกหน่อยเดียวเสียวไงนะ ฮะ
เนี่ยครับพอขากลับนะครับเราก็ ต้องลงมาทางเดิมนะครับเพราะว่าไอ้ ฝั่งตรงข้ามนี้โอ้โหผมถามเพชรแล้วครับ เราไปเช็คสภาพดูแล้วโอ้โหไม่น่าลงอันตรายมากนะครับ สรุปว่าเราต้องลงไปทางเดินก็ทางเดิมตรงนี้ครับ แต่ตอนลงนี่โอ้โหแบบเร็วมากเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียวเหมือนกันกลัวมันถลานะครับ เพราะว่าถ้าเหยียบหินปุ๊บมันรถมันพลิกเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นถนนลูกรังนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ สองข้างทางนี้ก็เป็น กิ่งไม้อะไรบางทียื่นออกมานะครับ ก็ ฟาดรถมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ ประสบการณ์ใหม่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับ ก็นัดแนะกันกับทีมงานแล้วก็น้องไบร์ทด้วยนะครับ ว่าก็ขอแยกย้ายกันก่อน เพื่อที่ นะครับ กลับไปทำภารกิจที่บ้านนะครับ น้องเพชรนะครับก็อุตส่าห์ขับรถนะครับ ประกบคู่นะครับตามกันมาจาก จุดนี้ครับ นะแกก็ขี่เป็นเพื่อนมาส่งถึงที่สามแยกจะโหนกเลยนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันต้องขอขอบคุณน้องเพชรด้วยนะครับ นะฮะก็สนุกมากนะครับที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน ขอบคุณครับ